วันก่อน Al Society ได้รับเกียรติให้มาร่วมงาน Honney Conti Brandy Exclusive Night ค่ำคืนสุดพิเศษที่เต็มไปด้วยเสน่ห์และกลิ่นอายแห่งศิลปะบรั่นดี ในงานนี้ถือเป็นการเปิดตัวบรั่นดีรุ่น Limited Edition ที่รังสรรค์ขึ้นอย่างประณีต ทั้งรสชาติ กลิ่น และเอกลักษณ์เฉพาะตัวของ Honney Conti สะท้อนถึงความหรูหราเหนือระดับ และความตั้งใจในการสร้างสรรค์เครื่องดื่มคุณภาพ บรรยากาศภายในงานต้องบอกเลยว่าอบอุ่นและเต็มไปด้วยความประทับใจค่ะ มีทั้งการแสดงดนตรี กิจกรรมลุ้นรับของรางวัลพิเศษ และที่สำคัญได้พบปะกับผู้หลงใหลในศิลปะแห่งบรั่นดีเหมือนกัน ต้องขอขอบคุณ Honney Conti มากนะคะ ที่เชิญ Al Society ให้มาร่วมสัมผัสค่ำคืนแห่งความประณีตนี้ เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่น่าจดจำจริงๆค่ะ ก่อนจะจากลาไป แอดขอฝากไว้ว่า ศิลปะแห่งบรั่นดีไม่ใช่แค่เครื่องดื่ม แต่คือเรื่องราวของเวลา ความอดทน และความพิถีพิถันในทุกหยด และพบกันใหม่ในคอนเทนต์หน้ากับเรื่องราวดีๆจากโลกแห่งสุราและวัฒนธรรม สวัสดีค่ะ